สวัสดีค่ะ วันนี้บูนำลลิตามาให้ชมนะคะ คอของลลิตาจะคอหน้ากับคอหลังจะเท่ากันนะคะ แต่ท่านสามารถถักให้คอหลังตื้นกว่าคอหน้าก็ได้นะคะ แล้วก็สามารถขยับคอให้ให้ตื้นขึ้นนะคะ ถ้าไม่ชอบคอกว้าง สำหรับแขนระบายนะคะ เราจะเว้นใต้ใต้ท้องแขนตรงนี้ค่ะ เพื่อเวลาที่เราสวมใส่มันจะมันจะไม่รำคาญตรงนี้เนาะ แต่ข้างหน้าเราก็จะดูไม่ออกนะคะว่าว่าข้างล่างอ่ะมันมันมี ช่วงเว้าอยู่นะคะบอกว่ามันจะใส่สบายขึ้น สำหรับแพทเทิร์นลลิตานะคะจะราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท บูจะมีคลิปให้หนึ่งคลิปนะคะเป็น เป็นคำอธิบายเกี่ยวกับแพทเทิร์นที่ท่านจะได้รับในอีเมล มีทั้งหมด ห้า หน้า บูจะอธิบายขั้นตอนการทำงานแล้วก็จุด จุด ที่เราจะต้องสังเกตในแพทเทิร์น เพื่อที่เวลาที่ทำงานจริงๆนะคะ ลงมือถักจริงๆ จะได้มองภาพออกและก็เข้าใจมากขึ้นนะคะ สำหรับท่านที่ซื้อลิต้าไปแล้วนะคะ อยากอยากจะได้แขนระบายแบบนี้แล้วก็ชายเสื้อแบบนี้นะคะ สามารถซื้อแพทเทิร์นลลิตาได้ในราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ บุลดให้เลยนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สำหรับท่านที่ถัก ซื้อลลิตานะคะ แต่ต้องการที่ซื้อแบบมีมีรังดุมเนาะ แบบของลิต้านะคะ ก็สามารถซื้อแพทเทิร์นลิต้าได้ ในราคาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน เพราะว่า อย่างถ้าเกิดสมมุติเรามีแพทเทิร์นลิต้าเนาะที่มันเป็นติดกระดุมแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วเรามามาเพิ่มใส่ แขนระบายว่าจะน่ารักมากเลยค่ะ ก็จะได้อีก feel นึง ส่วนท่านที่มี มีลลิตา ก็ก็อยากได้กระดุมเนาะก็ก็ไปซื้อลิต้าเพิ่มค่ะ ในราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้บู จับคู่กับ ผ้าผ้านุ่งนะคะ ผ้าถุงนุ่งแบบง่ายๆ แต่เดี๋ยวบูจะมาจับคู่กับกางเกงให้ดูนะคะ ว่าใส่ออกมาแล้วจะเป็นยังไง ลลิตากับกางเกงค่ะ สามารถจับคู่กับกระโปรงก็ได้นะคะ เหมาะสำหรับวันทำงานได้เลย